สวัสดีครับกับผมนายปราทถนาพุทธภูมิประจำวันพุทธที่23กันยายนพุทธศักราช2563ขอสวดคาถาเลิกหวยครั้งที่43นะครับนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมะนีนภาราตสีสหัสสะสุธรรมาพุทธโธธัมโมสังคโฆยะธาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคีทานางวรังคันธัง สีวลีจจมหาเถรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิธา,าตุโยอหังวันทามิสัพโสพุทธธรรมสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาพระรัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะ รักขังพันธามิสรัรพสูพุทธังอธิษามิธรรมังอธิธามิสังฆังอธิษามิข้าพเจ้าในปรารถนาพุทธภูมิประจำวันพุทธที่23กันยายนพุทธศักราช2563นี ขอตั้งสัจจะอธิฐานบาร,รมีครั้งที่43่ขอยข้าพเจ้าได้ทำหน้าที่เป็นพระมรมหาโพธิสัตว์พระศิลอริยะเมตไตรข้าพเจ้าพร้อมที่จะทำหน้าที่อันยิ่งใหญ่แห่งนี้ขอใข้าพเจ้าทำให้ประสบผลสำเร็จในชาติปัจจุบันนี้ด้วยเถอดพระเจ้ขขาค่ะ